สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมึกกะตอยก็งดถ่ายคลิปจักมื้อเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาสำรวจความเสียหายของสวนยูคาเนาะค่ะ สวนยูคาไฟไหม้ สวนยูคาลิปตัสไฟไหม้ค่ะ บ่รู้ว่าเป็นฝีมือผู้ใด จักไฟมาแต่ทางใดก็บ่ฮู้คือกัน เข้ามาสวนยูคาเกลี้ยงตับ หมดความสิเว้าอีหลี หมดความสิเว้า มาเห็นแล้ว โอ้ย น้ำตาตกค่ะพี่น้อง มาเบิ่งซอยแหน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เหลือแต่ขี้เถ้า ขี้เถ้าให้เบิ่งต่างหน้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เกลี้ยงคักเกลี้ยงแหน่ เอาไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ นอกจากไปเฮ็ดฟืนนึ่งข้าวค่ะ พี่น้องเอ้ย จักผู้ใดจะมันคือมือไวแท้ เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย เห็นแต่ขี้เถ้า เบิ่งนะ ขี้เถ้าทั้งนั้นเลย โอ้ย บ่จักความเว้า พุ้นน่ะพี่น้อง สวนกล้วยเด้นั่นน่ะ ทางพุ้นน่ะ สวนกล้วย กล้วยก็สุกพอดีค่ะพี่น้อง เจอไฟก็สุกพอดี แต่เป็นกล้วยสุกดำเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นกล้วยสุกเหลือง